มัน รถอะเนาะมันเก็บเกี่ยวไม่ได้หมดอะเนาะ ตัดเอา เพราะว่าเด็ดออกไม่ได้ เหลือเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปเก็บอีกที่หนึ่ง เอาไปเป็นผักได้สลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ดู สถานนี้เขาเป็นที่เก็บ ผลผลิตถั่วลันเตาค่ะทุกคนดู ใหญ่มากค่ะได้ยินเสียงเขาเก็บไหมคะ ถั่วลันเตา แล้วดูแบบ เขาเก็บ เป็นเมล็ดอะค่ะ เก็บไปแล้วแต่ว่าด้านขอบขอบอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเก็บไปไม่ได้เนาะ มันเป็นเมล็ดเนาะ มันเป็นพันธุ์ถั่วลันเตาแบบเป็นเมล็ดเนาะเป็นแบบเนี้ยอันใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ยดู แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บไปต้มค่ะ มันแก่แล้วนะคะทุกคน แก่มากเลยดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ เยอะมากค่ะแถวนี้เนาะเดี๋ยวเจ๊จะไปขอเพื่อน เขาเก็บด้วยเนาะอีกฟากหนึ่ง เก็บวันหยุดก็ไปเก็บเนาะเดี๋ยวต้องขอเขาก่อน ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะ ก็นี่ค่ะเยอะมากทุกคน เยอะมากค่ะทุกคนนี่ เยอะมาก มันเป็นพันธุ์ที่เขาเก็บเมล็ดเนาะ เมล็ดเขาเต็มมากดู <laughs> เก็บมา เต็มเลยค่ะเก็บไป เราก็เก็บไปกินแบบเป็นเมล็ดเนาะ เยอะมากค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้พาไปเก็บเห็ด แต่ จะมาเก็บถั่วลันเตา นี่ค่ะที่เขาหว่านแบบว่ามันเลยมานะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะไม่เก็บ ตรงขอบขอบเพราะว่ามันจะ ติดอย่างอื่นไปนะคะเนี่ยเยอะมาก เนี่ยค่ะทุกคน เต็มเลย เต็มค่ะตรงนี้เก็บไปก็ไปล้างให้สะอาดเนาะ เยอะเลยค่ะทุกคน ไปค่ะเก็บกันค่ะ ได้ยินเสียงรถไหมทุกคน แต่มองไม่เห็นรถหรอกค่ะรถก็อยู่อีกที่หนึ่ง อยู่อีกฟากหนึ่ง เก็บเฉพาะไอ้ตรงที่เขาตัดเหลือค่ะทุกคน เก็บมันเหมือน <laughs> เก็บเห็ดเลยค่ะทุกคน ถั่วแบบนี้เวลาเขาเก็บไปอ่ะทุกคน เขาจะเอาไป ใส่ใน เขาเรียกอะไรนะ ในถุงผักอะค่ะ ในถุงผักที่เขาแช่แข็งอะ เนาะ ยุงเยอะทุกคน ยุงเยอะมากเลย เก็บต่อที่บ้านค่ะ เอามาแช่แข็งเอาไว้ เดี๋ยวไปเก็บต่ออีก วันนี้สายแล้ว เดี๋ยวต้อง เตรียมตัวไปทำงานค่ะ นี่ค่ะ เอามาเป็นพวงๆแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ไถกลบแล้วเขาบอกว่างั้น เขาบอกเขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขา พัก ต้นนี้ให้มันแห้งนิดนึงแล้วเขาจะไถกลบแล้วค่ะ วันเดียวก็แห้งแล้วเนี่ย เขาจะไถกลบแล้วก็ฟื้นฟูดินนะคะ ถามเขาว่าปีหน้าเขาจะปลูกอะไร เขาบอกเขายังไม่รู้เลยว่า รัฐบาลจะให้ปลูกอะไรพะนะ โอ้เนาะรัฐบาลเขาต้องแจ้งมาบอกพี่น้องข่อยก็บ่เคยมีแบบนี้เนาะ เก็บ พอได้ค่ะ อันนี้ต้มกิน ต้มจิ้มน้ำพริกทุกคน ต้มเปื่อยๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันแก่เนาะ ดูเม็ดหน่อย เมื่อกี้แกะดูแล้วแหละเม็ดเขา โอ้โห ทุกคนดู เต็มมาก ต้มเอาเม็ดแล้วกัน น่าจะกินทั้งฝักไม่ได้ทุกคน ต้มแล้วก็ให้ถั่วมันอ้าๆเนาะ แล้วก็กิน ให้มันอ่อนอย่างนี้น่าจะกินได้เนาะ นี่เนาะ เจ๊ขอเขาเก็บตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เขาเพิ่งพรวนดินแล้วก็เขาเอาเมล็ดพันธุ์มาโรยค่ะ ขอเขา แต่ว่าของเพื่อนอีกที่หนึ่งยังไม่ได้ไปขอเนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้กันเกินไง ก็เลยแบบไม่ได้ขอเนาะ คือเขาเรียกอะไรนะ สนิทกันอะอืม ก็เลยไม่ขอ ทีนี้ไปดูอีกทีหนึ่ง เอ้า เขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว เราจะต้องไปเก็บอะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันเหี่ยวไง โอ้ย กระเด็นกระดอนหมด ถ้าเยอะอยู่เด้นี่ ได้หลายมื้อเลยค่ะ เขาบอกถึงไม่เก็บมาก็ทิ้งอยู่ดี เขาบอก เจ๊บอกว่าเธอเอาไหมตรงนี้ เธอเดินเก็บไหม เขาบอกไม่ <laughs> งงเหมือนกันเนาะ เดินเก็บก็ได้นะ <laughs> บอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บให้ก็ได้ เจ๊บอก บอกไม่หรอกเขาบอก <laughs> เออ ไม่รู้เป็นไร เก็บเลย เขาบอกอยากได้เก็บไปเลย เพราะว่ามันเป็น เขาไม่ได้ฉีดยานะคะทุกคน เขาเอา เขาเรียกอะไรนะ ขี้หมู ขี้วัว ขี้ควาย โอ้ไม่มีควายทุกคน ขี้วัว มาโรยเนาะ เวลาเขาไถดินกลบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็เอามาแล้ว มาโรยไว้ข้างหน้าแล้วเขาก็จะไถกลบ ดีค่ะทุกคน มีแต่ข้าวโอ๊ตที่ว่าเราเก็บไม่ได้ <laughs> ถั่วลันเตานี่นานนานนะ กว่าจะได้เห็นเขาปลูกแบบเนี้ย นานมากค่ะทุกคน เขาจะสลับสถานที่ไปอ่ะ เหมือนเขาไม่ให้ เขาไม่ให้ทำ เขาไม่ให้ปลูกเหมือนกันหมดอ่ะทุกคน เพราะว่าดินมันจะเสียเนาะ มันต้องเปลี่ยนการปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เขาเรียกอะไรเนาะ เกษตรเนาะ เจ๊ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเกษตรซะด้วย ดีมาก ชอบ ไม่ได้พาไปเก็บเห็ด แต่พาไปเก็บถั่วลันเตาแทนทุกคน มัน มันได้อีก เนี่ยค่ะ ทิ้ง เอาไปเป็นปุ๋ยหมักนะคะ การถั่วลันเตาก็จะเอาไปหมัก เป็นปุ๋ยหมัก ถ้าเก็บตรงต้นนะเก็บช้ามากเลยค่ะทุกคน ถ้าเอามาอย่างนี้มันง่ายมากเลย นี่เขาพลิกไปพลิกมาน่ะ พลิกก้านอะไรเงี้ย โอ้เร็วมาก เก็บตรงนั้นรู้สึกเก็บช้า เก็บตรงนี้เร็วจัง โอ้ดู อวบมากค่ะ ไปซื้อหลายบาทอยู่นะ ซื้อหลายบาทอยู่เลย เขาจะเอาไปส่ง ไปแพ็คส่งตามร้านค่ะ เมล็ดอะนะ ดีเนาะ มีเครื่องจักรแบบนี้เนาะ เก็บเอาแต่เมล็ดไปแล้วก็ ไปแพ็คส่งเลย เรามีหน้าที่เทแล้วก็ต้มเนาะ ถามเขาเขาก็ไม่บอก เขาก็บอกว่าเก็บเมล็ดไปก็ไปส่งโรงงาน เขาก็จะทำการแพ็คส่งอีกทีหนึ่ง ถามวิธีเขาก็บอกว่าเขาก็เขาก็ไม่รู้ว่าทำยังไง เขามีวิธีของเขาแหละทุกคน ถนอมอาหารนะเนาะ ก็คงเอาไป ล้างๆเคลือบๆก่อน เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไปร่อนอ่ะ เหมือนเราสีข้าวอ่ะ เอาไปร่อนเศษ เอาเศษอะไรออกก่อน เสร็จแล้วก็ ล้างๆ แล้วก็แพ็คถุงขายเนาะ เพราะว่าที่นี่ ไอ เอส โอ เนาะ โอ้โห สุดยอดทุกคน ค่าดินก็ต้องตรวจต้องพลิกส่งนะ อืม ไม่มีนาไม่มีไร่หรอกเนาะ แต่ก็ถามเขา เอาไว้เป็นความรู้ ดินเขาดำมากเลย ทีเนี้ยดินดีดี ดินแถวบ้านเจ๊นะ แดงทุกคน แดงขาว โอ้ ไม่รู้ดินอะไรบ้าง ดินทราย แต่ก็ปลูกอะไรขึ้นอยู่ ต้องไปเอาปุ๋ยมาโรย นะคะ ใกล้จะหมดหรือยังเนาะ ใกล้จะได้เวลาไปทำงานและมัวแต่ตากเห็ดค่ะทุกคน เที่ยมัวแต่ตากเห็ด นี่ค่ะเห็ดที่เอามาตากเนาะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ ได้มาหลายถุงแล้ว เตรียมไป เผื่อได้ไปเมืองไทยก็จะได้เอาไปด้วยเนาะ เอาไปฝากที่บ้านค่ะทุกคน โอ้ ตัดไม่ตรง <laughs> ตัด ตัดไม่ตรงอันนี้เลย จะเอาไอ้กระชอนนี่มาเพราะว่าเดี๋ยวจะล้างค่ะ ล้างเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามานั่งตัด แกะไหมนี่ไงทุกคน เนี่ยที่เครื่องเขามาแกะเอาอะ <laughs> แต่เขาแกะไปไม่หมดเนาะ แกะเป็นอันเล็กอันใหญ่ บางทีเขาทำแบบเขาเรียกอะไรอะ เขาทำเป็นเมล็ด ลันเตาอย่างเงี้ยเอาไปดองทุกคนเขาเอาไปใส่กระป๋องขายอัดกระป๋องขายอะ มีนะคะ ทำได้หลายอย่างเลย จะมีเวลาพาไปดูไหมเนาะ ตามร้านเนาะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเนาะถ้าเข้าไปดูในช็อปก็จะเห็นเขาทำหลายอย่างมาก ซึ่งปีนี้เจ๊เห็นเขาปลูกถั่วลันเตาเยอะมากเยอะจริงๆค่ะปีนี้เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ เออ เขามาตุนเอาไว้อะค่ะทุกคน เอาอาหารกระป๋องมาตุนเอาไว้เนาะ ยิ่งแบบช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะดีนักอาหารกระป๋องก็ต้องเลิศค่ะ ใครตุนได้ก็ตุน ประมาณนั้น ที่นี่เขาใช้อาหารกระป๋องเออแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ อาหารแช่แข็งอะทุกคน ที่บ้านเรายังแบบกินสดกินอะไรเนาะ เดี๋ยวพอเจ้พูดไปโอ้ก็ถ้าดีก็กลับมานั่นเมืองไทยครอบครัวเจ้มันอยู่นี่ทุกคน เนาะ อยู่ที่นี่ก็สบายมันก็สสะดวกสบายคนละแบบแหละ ตามชีวิตทั่วไปเนี่ยที่เจ้ไปเก็บ <laughs> ทางนู้นเก็บได้น้อยมากเลย ก็เลยตัดตัดแบบนี้มายุงก็เยอะเนาะ คันเต็มตัวเลย ยุงเยอะอะเป็นไรไม่รู้ทำไมตรงนั้นยุงเยอะจัง เลยเก็บมานี่เลย สบาย แช่แข็งเอาไว้เออ เอา ดีมากทุกคน ดีดีเดี๋ยวไปเก็บอีก เดี๋ยวให้มีเวลามากกว่านี้ก่อนไปเก็บอีกเยอะค่ะ มัวแต่ทำทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ตากเห็ดเนาะ ถ้าไม่ทำก็เห็ดเดี๋ยวเห็ดมันจะเสียนะ ทำเห็ดก่อน อันนี้เขาเพิ่งตัดก็เลยแบบไม่ค่อยรีบเนาะ เดี๋ยวเวลาว่างไป ไปเก็บอีกดูทุกคน <laughs> น่าเยอะ โอ้ ไปตั้งกระชอนใหญ่เนี่ยโอ้โหใหญ่มาก เนี่ยดู กระชอนได้ใหญ่มากนะคะทุกคนเม็ดสวยมาก เม็ดสวยจริงๆทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวไปถนอมอาหารกันค่ะ อืม กดอุ้ย กดให้ฝุ่นมันออก กดให้ฝุ่นมันลอย <laughs> ล้างสักสามน้ำค่ะทุกคนเนาะ ล้างเพื่อความชัวร์ ตัดก้านแบบนี้ออกก็ได้นะคะทุกคนนี่ ตัดออกไปเลยแบบนี้มันแก่เนาะ แพ็คแบบนี้เลยค่ะพอประมาณนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงแบบ รูดซิปนะคะ ใครเรียกยังไงเนาะรูดซิปเนาะถุงถนอมอาหารค่ะ ทำเป็นแบนๆ ก่อนจะรูดก็เอาลมออกนิดนึงจ้า สะดวกสบายค่ะถุงแบบนี้ ก็อัดลมออกอีกนิดนึง ทำแบนๆจะได้แบบไม่เปลืองสถานที่เนาะ นี่ค่ะแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ แพ็คประมาณแบบมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอะค่ะ ถุงแบบนี้ก็หาซื้อได้ตามช็อปทั่วไปเลยค่ะ สะดวกสบายค่ะ เขาเรียกถุงสะดวกสะดวกแพ็ค <laughs> เรียกเองนะคะ ได้หลายมื้อค่ะทุกคนเก็บมาแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวจ้า ถุงแม็ก ใช้แบบแม็ก ไล่ลมแป๊บค่ะ ถุงแม็กสวยงามทุกคนสวยงามค่ะ ได้สี่ถุงค่ะทุกคนเก็บมาเมื่อกี้ แพ็คสวยงามเลยค่ะ สี่ถุงจ้า แล้วก็มีมะเขือยาวมาเนาะแช่แข็งแล้วก็ มีแมงลักที่ไปเก็บมาจากสวนผักไทยเนาะเอาค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ได้มาเท่านี้แหละค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายจ้า